ดีคน ตอนนี้พบกับช่อง
ชมพู่ มิ้นท์ แชแนลค่ะ
ค่ะ พี่ชมพู่ชมพู่
โอเคโอเค
เอาใหม่นะคะสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้พบกับช่อง
ชมพู่
มิ้น
แชแน
Channel
ล
วันนี้เราจะมาเล่นเกมเราบอกกันค่ะใน map อะไรนะ
Specter ค่ะ
ใน Specter Simulator
เป็น map ล่าท้าผีนั่นเองนะคะทุกคน
ขอใครเสียงนะคะขอให้กิน
ฮะเออ
ประตูปิดพี่
เปิดดิ เพื่อนไม่ใช่ห้องนี้
เดี๋ยว พี่อยู่ห้องไหนนะ
ว้าย
อะไร อยู่ห้องไหนพี่ ประตูปิดอะ ประตูเปิดไม่ได้พี่ พี่ พี่
มันยังไง
เฮ้ยทุกคน มันมาแต่ว่า
ปรับหมดยากก็ยากจริง
มาแล้วช็อตเลยทุกคน ช็อตอะไรเหรอคะทุกคนช็อต feel ค่ะ ไปแล้วนะ
อ่ะ ไปตอนนี้พี่อัดหน้าจอพอดี
ยังไม่ไปเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันไม่ใช่ห้องนี้เพื่อนมั่ว เข้ามามีเข้ามา
อี เอฟ ไปไหนอ่ะ
เนี่ยไม่ใช่ห้องนี้ ห้องนี้เก้าเนี่ย มันไม่ใช่
พี่เห็น อี เอฟ บ้างปะเพื่อนเอาไปเหรอ
รีบเอฟเพื่อนเอาไป มีตามพี่มา ตามมา
มันค้างอยู่
มา
อยากเห็นช็อตเด็ดอะอยากเห็นรอยอะ
ไม่ใช่ มินตามมาไปเปิดไฟกัน โอ้ยไม่พอใจขนาดนั้นเลยเหรอ มายงมาโยนจังเลยเนี่ย
ประเด็นคือตอนนี้มันค้างแบบหนักมากหนักหน่วงนะคะ
ไม่ใช่ห้องนี้แฮะ
ทุกคนขออภัยกับที่หน้าจอค้างนะ
ไม่ใช่ห้องนี้ เพื่อนเข้ามาดิออกทำไม
อย่าเพิ่งทิ้งไป
เพื่อนอีกคนนึงไปไหนอะ
อยู่ในบ้านนะเปล่า
อ๋ออยู่อยู่ตรงรถ
ตอนนี้คือเพื่อนถือที่คุยผีไปแล้ว อันนี้ก็คือเราจะมาล่าท้าผีแล้วว่าเราจะมา ASMR ตอนนี้นะคะ เราก็ค้างอีกแล้วค่ะทุกคน ค้างนะคะ ค้างทุกวันเลยนะ
อยู่ไหนอะ
โอ้พรมสีแดง ที่เอาไว้บูชายันนะคะใช่
มันไม่ใช่ห้องนี้เพื่อนจะมาทำไมอะ
มันก็ไม่รู้เหมือนกัน อี เอ็ม เอฟ เท่าไหร่เหรอ โอ้โห อี เอ็ม เอฟ หนึ่ง How O R U ปะ How O R U ปะ เฮ้ยมาปะ มาตอนนี้มันตายแน่เลยมันค้างครับนักหน่วง เอ๊ะ พิมพ์มันเหมือนจะกระพริบ
มันมามามิ้นระวังระวัง
ใครตาย เดี๋ยวพี่พี่
อุตส่าห์อัด
ตั้งนานพี่พี่ไม่ได้เปิดไฟฉายอะพี่
เอาเหรอ
ใช่
จบกัน มิ้นขึ้นมากัน มิ้นนะ
วิ่งดู ขออภัยไว้ที่หน้าจอเล็ก
ไม่ใช่ห้องนี้ไม่ใช่ห้องนี้
อยู่ไหนกันอ๋อ
มีมาห้องนี้ดิมีมาห้องนี้ดิ
ห้องนี้ปะ
ไม่ใช่ห้องนี้อ่ะ
เพื่อนก็อยู่เฉยๆดู อี เอ็ม เอฟ บ้างดี
ห้องนี้ก็ไม่ใช่ห้องนี้ก็ไม่ใช่ห้องนี้ไม่ใช่
อีเอฟ สอง อี เอ็ม เอฟ สองพี่ กีตาร์ตกอีก เฮ้ยพี่
ไม่ใช่ห้องนี้ใครโทรมา
ไม่รู้ดิ อี เอ็ม เอฟ เท่าไหร่
มีที่ไหนอะ
เดี๋ยว มีอยู่ตรงนะ มีตรงนี้อุ้ยพี่เดี๋ยวมันจะบอกว่า อี เอ็ม เอฟ เพื่อนนะไม่ให้ดูเราดูเลยอะ
มันอยู่นอกเหรอ
ตรงนี้แหละ ตรงนี้จะตรงไหนก็พูดแปลกๆ
กีตาร์ตกอะ
อี เอ็ม เอฟ เท่าไหร่พี่
อุณหภูมิเหรอ
อี เอ็ม เอฟ พี่
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยเพื่อนอยู่
เพื่อนเพื่อนไม่ให้ดูอ่ะเพื่อนเดิน หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ตอนแรกมันสองอะ เฮ้ย เมื่อกี้สองวะ มองไม่เห็น
หนึ่งอยู่หนึ่งอยู่หนึ่งอยู่ตอนนี้หนึ่งอยู่
มองไม่เห็นนะตามตรง
พี่ว่าพี่ว่าอยู่ชั้นใต้ดินแน่เลย
จริง ไปฉันได้ยิน
อ่ะ
แคบหมูเขียวมั้ยไม่ใช่เขียวดิแคบหมูแข็งมากอะป้าพี่มา
ไปแล้ว
มาไงปู
ไม่ใช่ห้องนี้ไม่ใช่ห้องนี้
มานอนในบ้านเลยเหรอสบาย
โอ้ยพี่มันค้างอะ
ไม่ใช่ห้องนี้อีกแล้วอะ
ว้ายไฟดับ
โอ้
ขา
ตาตาตั้งผ้าบนนี้ให้แล้วนะผุนลายนะ
ขานั่นแล้วยายบอกยายบอกยายบอกแล้ว
อยู่ไหนกันนะพี่
อยู่ห้องใต้ดิน
อะไรกัน
อยู่ตรงห้องประชุมอะ
ห้องดีตรงไหนอีก ทอง
มามามา
มันอยู่คนเดียวอะเดน
อยู่คนเดียวเหรอ
ค้างด้วย
มีมาห้องนี้ดิ
ห้องโซฟา
ใช่ห้องห้องมันจะมีห้องใกล้ๆโซฟาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยว้าย
อะไร
พี่มาแล้วก็เจอมันพอดีเลย
พี่
พี่จะออกมาหามิ้นเพราะว่าพี่เห็นมิ้นอยู่อยู่ตรงนั้นไงพี่ก็เลยบอกว่าตามไฟกระพริบมา สรุป เดินไปปะทะหน้ามันเลย
พี่ทำไมคนอัดไม่เห็นเจอบ้างเลยอะ ค้างอะ
เดินออกมาแล้วเหรอ
ใช่ ไม่มีอะไรให้เป็นสาระให้เราเลย
มันมา เอาวะ
อืมน่าจะมาแหละมา แล้วขออยู่คนดีเออ
ตายเหรอ
เดินกันถึงประตูละเอือเลย อันนี้กดอะไรพี่
กดสกิป
ข้างล่างเหรอ
ใช่ อ๋อลืมไป
มีการโหลดนะ
เอามา
พอก่อน
เอา ASMR ไหม
เอาเฮ้ยแล้วแล้วทำไมมัน มองอะไรไม่เห็นเลยอะ พี่ดู
ทำไม รอกันป่ะ
นะลองก็มองอะไรไม่เห็นอยู่ดีไหม
เพื่อนอยู่ไหนอะ
เอาพี่น่าน่าเกลียดนะพี่ดูหัวเหลี่ยม
น่ากลัว
ไม่ชอบตอนเป็นผีเลยอะ มองไม่เห็นนะทุกคน พี่มองเห็นได้ไงนะพี่พี่ดูมินดิ
รอกันป่ะ
ฮะรออีกแล้วเหรอพี่ มองไม่เห็นนะเดินไม่ได้เลยอ่ะ อยู่ไหนอะ
ห้องชั้นใต้ดิน
ไม่ใช่อ๋ออ๋อ อ๋อ
อุ้ย
พี่ยังพอเห็นเป็นแบบลางๆใช่ไหม
อืม
ดูบินดิ รออะไรแล้วมันไม่มีอะไรรอ เฮ้ยเดินงงมากอะ
ตอนแรกของพี่ก็เป็นดำๆสักพักนึงก็มันก็จาง
ไม่จางพี่มันยังเป็นเหมือนเดิมอะแถมเห็นหน้ามันในนี้ด้วยนะ
เน็ตไม่ดีมั้ง
แถมเห็นหน้ามันในนี้ด้วยนะ กลับบ้านได้ไหมเพื่อน
เวลาอัดมันคงไม่เห็นหรอกมั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวอ้าวมันออกอ่ะ ไม่เห็นแค่ประตูทางออกอ่ะที่เหลือไม่เห็นเลย อ๋อนี่ไงเพื่อนเหมือนเหมือนโดนไฟฉายเพื่อนไปแล้วรู้สึกสว่างอะพี่ นี่เหมือนเขาเป็นแบบคู่จิ้นกันเลย
ไม่เล่นไม่อยู่ในบ้านคนเดียวอะ
ที่อะไรพี่พี่เป็นผีแล้วไม่ตกใจเสื้อข้างหลังเพื่อนอะ เออเดินขึ้นไป จิ้นสองคนนี้ทุกคนจิ้นเขาไว้นะ <laughs> ไม่ใช่ นี่สองพี่น้อง
ไม่กินหรอปะ
ไม่เอามันติดคอ ติดคอ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายนะคะ
ไม่ว่าค่ะ
ตอนนี้ก็ตายนะคะทุกคนตาย เฮ้ยพี่เหมือนมีเหมือนพี่มีสัตว์เลี้ยงเลยอะ ต้องเดินดิ
อือฮึ
มินก็มีปะ
<laughs> ตลกอะ เหมือนเราหัวโล้นอะ
เหมือนเรามีกล่องอะไรทุกอย่างอะ
อืม
ซูซูก็เตะ เตะเฮ้ยตอบยัง พี่เลยยังไม่ได้ตอบเลย เดี๋ยว
ไม่รู้มีลายนิ้วมือเปล่าอะ
เดี๋ยวเราจะตอบมั่วๆอ่ะ กำลังเขียนเหรอ มีเขียนใช่ปะ
เอ็มฉัน สู้หิมะไม่ได้หรอก
<laughs> หิมะขี้เกียจทำไมมันแปลชื่อเป็นเอ็มฉันนะ
ไม่รู้นะ
<laughs> เอ็มฉันสวีท
ก็ไอเลยป่ะตัวไออะ
ใช่อะดิ
น่าเกลียดมาก แปลอย่างไม่ต้องแปล
พี่อะหิมะลบก็มาลบ ดีให้ไปหิมะขี้เกียจอะ
มันเคยแปลด้วย มีมาขี้เกียจก็มาอุดอย่างไรอะ
มินคิดว่ามินต้องการกลับบ้าน ด่วนๆ กลับกันเลยได้ไหมอะ
เขากำลังประชุมอยู่
ประชุมอะไรนะคะ
ประชุมว่าจะตอบอะไรดีเขาบอกว่า เอิ่มน้ำมันก็ดำ เอาน้ำมันมีมันมีน้ำดำแต่ว่าเรายังไม่เจออืมเขาบอกว่า sanity ศูนย์แล้ว เขาบอกว่า ตอนนี้ค่าสติเราศูนย์แล้วแต่ว่าเพื่อนก็ยังจะไป
สุดยอด แล้วประเด็นโอ้พี่กินคนเดียวหมูค่ะแค่หมูห้าสิบบาทหมดถุงเลยเหรอพี่
จะเย็นพ่อพี่ก็กินไปครึ่งถุงแล้ว
อ๋อ อ๋อ ไม่อยากเข้าไป
อ๋อเขามาดูว่าน้ำดำเอา
แค่นี้นะ
น้ำดำหรือเปล่าไม่เห็นอะ
เข้ามาดูแค่นี้เหรอ อ๋อไม่เป็นไรไม่ก็เขียนฉันเป็นคน drop มานะ
เขาบอกเซต
สรุปตอบอะไรอะ
ไม่รู้อะ
มินตอบผู้ปกครอง แล้วพี่จะตอบยูเร
พี่ตอบแบนชี
มินตอบผู้ปกครอง ใช่ปะใช่ อุณหภูมิแช่แข็งเลยเหรอ มีด้วยเหรอ โอ้
ไม่รู้อะ
โอเคไม่รู้
ไม่รู้อะนี่ตอบอะไร
มันตอบผู้ปกครอง
เรามาดูกัน
เรามาดูกัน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 อ่ะลองเพลงอีกแล้ว แล้ว
หยุดอัดไปแล้วใช่เหรอ
ยังไม่หยุด
อ่าวิวสิบเอ็ดบาท
อุ้ย พี่เป็นชีเหรอ ไม่จริงใช่ไหม
ไม่รู้อะ
ฉันตอบผู้ปกครองไปแล้ว ไม่จริง
เพราะว่าเหมือนตอนนั้นพี่เห็นว่าอุณหภูมิมันติดลบอะ
ออกไปเพิ่งบอกนะประเด็น
ไม่รู้เลยไม่พี่มั่นใจเพราะว่าพี่เห็นเห็นเพื่อนถือไง
ไหนมันต้องได้เยอะกับพี่
เฮ้ยเท่ากันทำไมเท่ากันอะ อ่ะดิปะ
อัดไม่ไม่อัดไม่อัดแล้ว